วันนี้เราจะมาดูว่าเราให้อะไรเมอเล็ก เมอร์เมดนั่นแหละ เม่นป่วยของเรานะคะ ก็หลักๆแล้วทุกวันเมอเล็กก็จะกิน Royal Canin นะคะ Recovery ผสมน้ำอุ่น ให้เป็นแบบนี้ตีให้แตกแล้วก็ ดูดขึ้นมาใช้ไซลิงแล้วก็มีน้ำแดงเพราะว่าเขาจะชอบแบบว่าไม่มีแรงแล้วก็อ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยผสมน้ำเปล่าก็จะช่วย ให้มีพลังขึ้นมาได้นิดนึง แล้วก็มียาแก้ลดอาเจียนเพราะว่านางชอบกินอะไรแล้วก็ขย้อน แล้วก็มี ยาเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงตับ แล้วก็เจริญอาหารนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้ ตามน้ำหนักตัว เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไป อุ้มเมอเล็กกัน เราจะเคาะเรียกเมอเล็กก่อนนะคะก๊อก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  อ้าว ไม่อยู่ อ้าวอยู่นี่เองโถ พักฟื้นอยู่ไม่ยอมกินข้าวเองก็เลยต้องเอามาป้อนทุกคืนนะคะ น้องยังไม่ตุยนะ ยังมีแรงแต่น้ำหนักลงไงเพราะว่าไม่ค่อยกินข้าวเองเอาละมาป้อนกัน เสียบตาไหมคะ เราก็จะมีการปลอบประโลมกันก่อน เล็กหรือโดนไถขนที่หน้าท้องเกลี้ยงเลยอ่ะมาตอนแรกเราก็จะป้อนอาหารก่อนนะคะ มาลูก เดี๋ยวเขาจะทำท่าขย้อนเดี๋ยวคอยดูนะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือกระดาษนะคะ หนึ่งช่องทีละนิดนึง เนี่ยเห็นไหมยังไม่ทันป้อนเลยเห็นไหมขย้อนก่อนแล้วขย้อนทำไมอ่ะลูกมามียังไม่ได้ป้อนเลยค่ะ อ่ะ one two three อ่ะฮึบ เอาเอาเอามัมมัมก่อนค่ะ ก็ลองครึ่งครึ่งแต่แถวคอเขานะ โอเค ไปค่อยๆไป ค่อยๆป้อนไปเนี่ยเขาก็จะขย้อนออกมานิดนึงแล้วเขาจะเคี้ยวเนี่ย อ่ะยังไงยังไงอ่ะเคี้ยวก่อนอ่ะเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อนค่ะแล้วก็สิ่งที่ต้องมีนะก็คือกระดาษ เผื่อเขาขย้อนออกมาเราจะได้ซับได้นะ เนี่ยเห็นไหม นิดนึงต้องมีจังหวะปึ๊บอ่ะเนี่ยก็จะสะบัดแบบนี้แหละ อ้าวโอ้ ค่อยกลืนไปลูกค่อยกลืนไปค่ะ แล้วเมอร์เล็กก็จะชอบให้นวดหัวมากเดี๋ยวจะนวดให้ดูฟินมาก หนึ่งสองอ่ะอ่ะอ่ะห้ามก่อนฮึบ ต้องเร็วด้วย อืมก็คอยซับข้างปากเขาอ่าแล้วเขาก็จะทำท่าขย้อนตอนแรกก็เห็นแล้วก็สงสารนะแต่พอแบบนางทำอย่างนี้บ่อยๆอ่ะก็เลยแบบอ่ะมันคงแบบเป็นเป็นเป็นทักอะไรของนางที่นางอยากทำอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาน่าจะรู้สึกแสลงอะไรในท้องหรือเปล่าแต่ว่าก็ดีกว่า ไม่กินอะไรเลยอ่ะ อ่ะมา กินอีกสักช้อนอีกสักไซลิงหนึ่งดูดขึ้นมา นี่เช็ดหน้าก่อนค่ะ น้องไม่กินน้องก็ไม่มีแรงน้องก็จะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปใช่ไหมคะ หือน้องก็ต้องกินนะลูกหือดูนะ เขาจะชอบมาก เดี๋ยว นวด เดี๋ยวฟินเวอร์ ชอบให้นวด นวดหัวสปานิดนึง นวดนวดหลังหู นี่ไงจะหลับ นะนิ่งเลย โอ้ยเก่งจังเลย โอ้ยเก่งจังอ่ะมาต่อไปกิน วิตามินค่ะนี่นะสองไซลิงพอสองเขาเรียกว่าสองสอง ศูนย์จุดสองมิล one two three ปุ๊บนี่ เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็น <laughs> ยาแก้อาเจียนนะคะนี้ประมาณสี่ ศูนย์จุดสี่ มา น่าสงสาร แต่ก็ ทำให้มีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้ตอนแรกก็แบบว่าคิดอยู่แบบตายแล้วมือเล็กจะรอดไหมเนี่ยไม่ยอมกินข้าวเลย กินแล้วอ้วกตลอดเลย วันทูที่เรียบร้อย อุ้ยทำไมเก่งจังเลยอะลูก โอเคไหมคะอืมแต่หมดแล้วเดี๋ยวน้องกินน้ำตามนิดนึงนะ น้องกินน้ำตามนิดนึงนะคะโอ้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 อ่ะอ่ะค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆนิดนึงค่ะปุ๊บโอเค นะอืมกินเข้าไปลูกกินเข้าไปใหม่เนาะ กินเข้าไปใหม่ค่ะ อยาก เสร็จแล้วค่ะ กินครบแล้วค่ะเช็ดด้วยเสร็จแล้ว โอเคอ่ะสปาหัวนิดนึงค่ะ สปาหัวนิดนึงอ่ะ ตัวเล็ก เล่นปัก ฟินไหมฟินไหม อืมนวดให้นิดนึงเบาๆ ประมาณนี้นะคะของทุกวัน ชึบ